ชีพยังอยู่ให้เขาชื่นชูประเสริฐกว่า ใจจะมาอิจฉากันเล่า อย่าเป็นคนเสียทีที่เกินเปล่า เพราะว่าเขากับเราไม่วายไกลตายทุกเวลา ยังชีวิตยังจะฝากจะฟังอะไร ครั้นถึงตายไปโลกเราจะได้บูชา ด้วยเหตุฉะนี้ความดีนานา ถ้าไปหาถึงปรารถนายิ่งกว่าสิ่งใด
สวัสดีทุกคน วันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ ใกล้ๆบ้าน วัดป่าสัก ตำบลหางน้ำสาคร อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท เขามีงานบุญตั้งแต่วันที่วันที่ สิบสอง แล้ว วันสุดท้ายคือวันที่ สิบหก มิถุนายนเนี่ย คืนนี้วันที่ สิบสี่ เขามีลิเกดังคณะสอนรามน้ำเพชรนะทุกคน เราไปดูเขาตั้งเวทีมาแล้ว แล้วก็ทำ ทำการโฆษณาไปให้แล้ว ทั้งช่องหนุ่มมโนรม แล้วก็ช่อง กินเที่ยวทำสวนไร่นา แล้วก็ตั้งใจว่าคืนนี้จะไปดูอะ แต่ยังไม่ทันไรเลย พระพิรุณท่านมาซะแล้ว พระพิรุณท่านมาซะแล้ว ก็เลยมานั่งจิบกาแฟ จิบนมยะภาคเย็นนะทุกคน <laughs> เออ คุยเรื่องนี้ดีกว่าทุกคนคุยบ้านๆ ก็อยากจะคุยมานานแล้ว แต่คงไม่ได้ โฟกัสไปที่เรื่องปัจจุบัน แต่เป็นเรื่องหลักการก็แล้วกัน เรื่องยุบพรรค แล้วก็ประการถัดมาจากยุบพรรคก็คือ เรื่องที่ต่อเนื่องจากการยุบพรรคทุกคน ว่าในความคิดของเราเนี่ย ถ้ามีการพัฒนาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ย จะมีกระบวนกระบวนการอย่างไร กระบวนการที่ประกอบไปด้วย ขั้นตอนกี่ขั้นตอน แต่ละขั้นตอนมีวิธีการอย่างไร เพราะฉะนั้นเราจะเสนอเป็นมุมมองของเราเนาะ ซึ่งไม่เกี่ยวข้อง กับเรื่องในปัจจุบัน ส่วนใครจะเอาไปเทียบเคียงกับเรื่องปัจจุบันว่าอะไร ควรไม่ควรอย่างไรก็นานาจิตตังเนาะ เพราะว่าไม่ว่ากติกาที่ใช้ปัจจุบันหรือกติกาที่เราคิดว่าจะทำการ พัฒนาแก้ไขเพิ่มเติมนั้นก็ยึดหลักการในเรื่อง นิติธรรม ความยุติธรรม ความเป็นธรรม ความเที่ยงธรรม และ การบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีทั้งสิ้นเนี่ยทุกคน โดยเฉพาะ ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยทุกคน ไม่ว่าจะมีประมุขเป็นองค์พระมหากษัตริย์ มีประมุขเป็นประธานาธิบดี มีประมุข เรียกชื่อโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานาก็ตามแต่นั่นแหละ แต่หลักสำคัญก็คือ ที่เป็นแกนหลักของระบบประชาธิปไตยก็คือพรรคการเมืองทุกคน เสาหลักของระบบประชาธิปไตยคือพรรคการเมืองอะ พรรคหนึ่งพรรคก็เปรียบเสมือนเสาหนึ่งต้น ส่วน แต่ละพรรคจะมีสมาชิกของพรรค สมาชิกของแต่ละพรรคจะบ้ามากบ้างน้อยบ้างก็ตามแต่ ก็หมายถึงเป็นเสาใหญ่เสาเล็กบ้างก็ตามสภาพ แต่เสาแต่ละต้นนั่นนะ ประกอบไปด้วย อิฐหินปูนทราย องค์ประกอบต่างๆจากเหล่านั้นนะ ก็คือ สมาชิกของพรรคนั่นเองอะทุกคน เพราะฉะนั้น การล้มระบอบการปกครอง แบบประชาธิปไตยเนี่ย ประการแรกจึงทำได้ด้วยการล้มพรรคการเมือง ที่เป็นเสาค้ำจุนระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยอะทุกคน แม้ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยจะมีพรรคการเมืองได้หลายพรรค ไม่มีการหวงห้ามว่าจะต้องมีหนึ่งพรรคสองพรรคสามพรรค ก็ตั้งกันได้ ตามคุณลักษณะที่กฎหมายกำหนดอ่ะ เพราะฉะนั้นการล้มพรรคหนึ่งพรรคสองพรรคสามพรรค แม้แต่ล้มพรรค เพียงพรรคเดียวนี่ทุกคนถ้าใช้คำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัย ก็คือ การล้มพรรคหนึ่งพรรคเนี่ยก็คือการ เซาะกร่อนบ่อนทำลาย ระบบประชาธิปไตยเหมือนกัน ล้มไปหนึ่งพรรคก็ขาดเสาหนึ่งต้นที่ค้ำจุนระบอบ ล้มไปอีกหนึ่งพรรค ก็เท่ากับขาดเสาค้ำจุนระบอบประชาธิปไตยไปอีกหนึ่งต้น ล้มพรรคไปเรื่อยเขาเสาค้ำระบบประชาธิปไตยก็ขาดหายไปเรื่อย ในสุด ระบบประชาธิปไตยก็ถูกเซาะกร่อนบ่อนทำลายจนกระทั่งคว่ำลงมาทุกคน ถามบอกว่าการที่จะยุบพรรคเนี่ย ควรจะต้องเป็นยังไง ถ้าเป็นการยุบพรรค แบบระบบประชาธิปไตยจริงๆก็คือต้องยุบโดย เจ้าของอำนาจอธิปไตยคือประชาชน ยุบโดยประการแรก เขาไม่เลือก ประการที่สอง เขาไม่เป็นสมาชิกพรรค ประการที่สาม ประชาชนไม่มีคนใดเลยที่จะลงสมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรค และอีกประการหนึ่งก็คือ เขาไม่สนับสนุนทางใดๆเลย เช่น ไม่สนับสนุนสนับสนุนด้านการเงิน หรือด้านอื่นใด และในที่สุดพรรคการเมืองนั้น หนึ่ง ก็จะเกิดไม่ได้ สอง เมื่อเกิดแล้วก็จะล้มลง เมื่อเกิดพรรคการเมือง เมื่อมีพรรคการเมืองเป็นเสาค้ำจุนระบบประชาธิปไตยแล้วเนี่ย พรรคการเมืองหรือเสาต้นนั้นน่ะ ก็อาจจะเป็นเสาที่มีพิษ คือเป็นแหล่งที่อยู่ เป็นแหล่งที่สร้าง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์มอดปลวก แล้วส่งมอดส่งปลวกออกไปกัดกร่อนเสาต้นอื่นๆ ก็คือพรรคการเมืองอื่นๆ ดังเช่นที่ฮิตเลอร์เคยทำมาแล้ว นอกจากส่งมอดส่งปลวกไปกัดกร่อนทำลายเสาค้ำประชาธิปไตยคือพรรคการเมืองแล้ว อีกทางหนึ่งก็อาจจะส่งมอดปลวกนั้นไปทำลายไปกัดกร่อนระบบโดยตรงเลย ก็คือที่วางไว้อยู่บนเสานั่นแหละ และข้อสำคัญ เสานั้นก็ปักตั้งอยู่บนพื้นดิน แล้วระบบนั้นก็วางอยู่บนเสา การทำลายอย่างที่สำคัญก็คือทำให้ดินแตกแยก ทำให้ดินอ่อนแอจนเสาไม่สามารถปักหลักยืนอยู่ได้ ดินนั้นก็คือประชาชนนะทุกคน นั่นก็คือส่งมอดส่งปลวกไปทำให้ดินแตกแยก ไม่มีความแข็งแรงที่จะให้เสาปักแน่นได้ ซึ่งในที่สุดก็คือทำให้ระบบซึ่งวางอยู่บนเสานั้นนะทรงตัวอยู่ไม่ได้ ก็ล้มในที่สุดเช่นกัน ที่เราพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยเรากำลังบอกว่าพรรคการเมืองเนี่ยจะเกิดได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นจากเจ้าของอำนาจคือประชาชน จะเกิดได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของอำนาจอธิปไตยคือประชาชน เมื่อเกิดแล้วจะอยู่ได้หรือไม่ จะล้มไปหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจ และประการที่สองที่เราพูดก็คือ ตัวพรรคการเมืองนั่นน่ะอาจจะเป็นตัวที่สร้างกระบวนการเพื่อล้มระบบการปกครองก็ได้ มันจึงมีเหตุมีผลของมันอยู่ในตัวนั่นแหละ เมื่อมีวัตถุประสงค์ไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม เมื่อมีการกระทำเป็นกระบวนการหรือไม่เป็นกระบวนการไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อม เพื่อล้มระบบประชาธิปไตย พรรคการเมืองอย่างนี้จึงไม่ใช่พรรคการเมือง ในระบบประชาธิปไตย ดังนั้นกระบวนการของระบบประชาธิปไตยจึงสามารถที่จะล้มหรือยุบพรรคการเมืองอย่างนี้ได้โดยชอบธรรม เราจึงพูดอยู่เสมอ และพูดอยู่ในหลายที่เมื่อมีโอกาสว่า พรรคการเมืองนั้นยุบได้ ประการสำคัญที่จะยุบก็คือ ความผิดฐานล้มระบบการปกครอง ประการที่สอง ล้มหรือยุบโดย คุณสมบัติเช่น กฎหมายบอกว่าการจะตั้งพรรคได้ จะต้องมีสมาชิกกี่คน หรือกฎหมายบอกว่าเมื่อตั้งพรรคได้แล้วจะต้องคงสมาชิกไว้กี่คน ซึ่ง รัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ มาตรา หกสิบหก ก็บัญญัติไว้ว่า ล้มล้างการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุข ก็เป็นความผิดที่สามารถยุบพรรคการเมืองได้ ถ้าไปเปรียบเทียบกับประมวลกฎหมายอาญาแล้วจะเห็นว่าการทำให้ดินแตกแยก นั้น จะเทียบได้กับมาตรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยสิบหก และการก่อกบฏหรือการล้มล้างการปกครอง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม นั้น เป็นการล้มล้างการปกครองที่เรียกว่ากบฏ โดยการใช้กำลัง หรือขู่ว่าจะใช้กำลัง ซึ่งฐานก็จะมาจากมาตรา หนึ่งร้อยสิบห้า คือการไปเป่าหูตำรวจหรือทหาร ให้เห็นด้วยเอาด้วย เมื่อตำรวจและทหาร ที่เป็นผู้ กำกำลังอาวุธ เห็นด้วยและเอาด้วย ตราตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วจึงมีการสะสมกำลังพลคือคนที่เห็นด้วยและเอาด้วยและสะสมกำลังอาวุธ ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสี่ คือการเตรียมการก่อกบฏ เมื่อมีความพร้อมจึงเข้าสู่มาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ของประมวลกฎหมายอาญาคือ กระทำการก่อกบฏ ดังนั้น การล้มล้างการปกครอง ก็คือการก่อกบฏอย่างหนึ่ง แล้วก็คือการรัฐประหารหรือประหารรัฐอย่างหนึ่ง บุคคลธรรมดาที่กระทำผิด จึงมีความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสาม ประมวลกฎหมายอาญา โทษหนึ่งคือประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต พรรคการเมืองไม่ใช่บุคคลธรรมดาจึงจำคุกไม่ได้ ดังนั้นโทษในการประหาร บุคคลตามกฎหมาย คือนิติบุคคลนั้น ด้วยการยุบพรรคการเมืองจึงมีความชอบและเหมาะสม ทุกคน เมื่อเย็นนี้ กะว่าจะพูดให้จบ ก็พอดีมีธุระด่วน ก็เลยพูดไม่จบ พูดจบแค่ตอนเดียว ตอนเรื่อง ที่มาเหตุผลของ การยุบพรรคการเมือง ท่อนที่สองที่จะพูดตอนนี้ก็คือ การยุบพรรคการเมือง ก็เหมือนกับ การประหารชีวิต บุคคลทางกฎหมาย คือนิติบุคคล ทางการเมือง ก็คือพรรคการเมือง เปรียบเทียบกับการประหารชีวิตบุคคลธรรมดา การจะประหารชีวิตนั้น การจะยุบพรรคการเมืองนั้น จะต้องมีความละเอียดรอบคอบ ฟังความรอบด้าน ให้เกิดความเที่ยงธรรม เป็นธรรม ยุติธรรม ซึ่ง ทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะมีทฤษฎี หลักการแนวทางตัวเดียวกันเสมอ ไม่ว่าจะใช้กับกระบวนการ ยุติธรรมใดหรือกระบวนการยุติธรรมระดับใดก็ตาม จะเห็นว่า ในศาลยุติธรรมนั้น ถ้าศาลชั้นต้น หลักการพิเคราะห์แล้วเห็นว่านั้น ก็จะอิง ศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์ พิเคราะห์แล้วเห็นว่าก็จะอิงศาลฎีกาเช่นเดียวกัน สำหรับศาลฎีกานั้น ก็จะต้องอิงทฤษฎีหลักการแนวทาง ที่ว่าด้วยความเที่ยงธรรมเป็นธรรมและยุติธรรมเสมอ ถ้าทุกคนไปดูคำพิพากษาฎีกา ก็จะมีหลักอิงอย่างนั้น หรือในส่วนของศาลทหารก็เช่นกัน ศาลชั้นต้นศาลกลางศาลทหารสูงสุด ชั้นต้นอิง ศาลทหารสูงสุดอุทธรณ์อิงศาลทหารสูงสุดและศาลทหารสูงสุดก็จะอิงทฤษฎีหลักการแนวทางเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีชั้นเดียว ที่เป็นศาลสูงสุดเลย จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอิงทฤษฎีหลักการแนวทางเช่นเดียวกับศาลฎีกาหรือศาลฐานสูงสุด และย้อนลงมาถึงกกต.ก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องถือหลักนี้เหมือนกัน และที่อยากจะบอกก็คือ ไม่ว่าระบบกล่าวหา หรือระบบไต่สวนก็ตาม ก็จะต้องอิงทฤษฎีหลักการแนวทางเดียวกันดังที่กล่าวไปแล้ว ในศาลยุติธรรมหลายกรณีหลายเรื่องก็ใช้หลักการไต่สวน ศาลทหารหลายกรณีหลายเรื่องก็ใช้หลักการไต่สวน เพราะฉะนั้นหากจะดูเทียบเคียงและปรับใช้ให้เข้าใจได้กว้างขวางรอบด้าน ก็ไปดูประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา วิธีพิจารณาความแพ่ง พรบธรรมนูญศาลทหาร และกฎหมายว่าด้วยการรื้อฟื้นคดี ซึ่งจริงๆเราตั้งใจจะพูดลงรายละเอียด แต่ว่าถ้าจะดูเทียบเคียง จะฟังเทียบเคียง ก็ไปฟังได้ในคุยบ้านบ้าน อี พี ที่ ห้าสิบสาม เรื่องกระบวนการใช้กฎหมายนั้นสำคัญชะไหน การแพ้ชนะคดี หลายเรื่องไม่ได้แพ้ชนะกันที่ข้อเท็จข้อจริง แต่แพ้ด้วยข้อกฎหมายหรือเทคนิคการกฎหมายทางกฎหมาย จึงต้องระมัดระวัง ซึ่งถ้าหากมีการพัฒนาแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ สองห้าหกศูนย์ เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ เรื่องของกกต.จะต้องดึงเอาออกมาดูใหม่ ว่าเหมาะสมกับการสมัยปัจจุบันและในอนาคตหรือไม่ ไม่ว่าจะเรื่องหน้าที่อำนาจ ไม่ว่าจะเรื่องมีกระบวนการตรวจสอบกันกี่ชั้น ไม่ว่าจะเรื่ององค์คณะ ไม่ว่าจะเรื่องบุคคลที่เป็นองค์ประกอบองค์คณะ จะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง เหล่านี้จะต้องดู โดยเฉพาะกติกาที่ศาลรัฐธรรมนูญใช้และกติกาที่กกต.ใช้จะต้องดึงกลับมาดู โอเค งั้นวันนี้เราจบแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้ว <laughs> โอกาสหน้ามีเวลาเราจะลงรายละเอียดในตอนที่สองนี้ใหม่เนาะ โอเคครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพ สุขภาพแข็งแรง ประสบความสำเร็จในสัมมาชีวิต สัมมาชีพ ทุกประการตลอดไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ
โลกเราพันแปรแปรแก่เจ็บตายว่ายวน คนเราทุกคนเกิดมาไม่พ้นความตาย เกิดมาแล้วไม่แคล้วสักลายบทบาทสุดท้ายไม่มีใครตายเพื่อนเอ๋ย ที่ต้องดอกความดีให้สม ทุกๆสังคมจะได้นิยมชมเชยเมื่อพลาดเพียงพล้ำอย่าซ้ำนักเลยไม่ช่วยก็เชยโปรดอย่าเยาะเย้ยเพราะหนักก่อนเบา ชีพยังอยู่ให้เขาชื่นชูประเสริฐกว่า ใหญ่จะมาอิจฉากันเล่า อย่าเป็นคนเสียทีที่เกินเปล่า เพราะว่าเขากับเราไม่วายไกลตายทุกเวลายามชีวิตยังจะฝากจะฟังอะไร ครั้นถึงตายไปโลกเราจะได้บูชา ด้วยเหตุฉะนี้ความดีนานา พาไปหาเป็นปราดนั้นงามยิ่งกว่าสิ่งใด